เฮ้ยเดี๋ยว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 
อีฟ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมายังไงเนี่ยสองตัวเนี่ยโอ้โหสงสัยเราอยู่ที่นี่ไม่ได้มันยังตามมาฆ่าในน้ำอีก
ใจเย็นใจเย็น
ไปเราจะทำอะไรกันดีวันนี้
ก็ก่อนอื่นคือเรามีมีดกันแล้วเมื่อกี้นี้ตอนที่เราไปฟาร์มมานะพี่ชายเราต้องไปหาไฟเบอร์มาทำเป็นเชือก โอเคพอเราได้แล้วเราก็
เดี๋ยว ขอไม้หน่อยได้ไหม
ไม้ได้พี่นี่เลยเดี๋ยวผมหานี่เนี่ยนี่ได้ stick เลย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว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  เอาไม่มีลำแสงทำไมคนอื่นเขาเริ่มเล่นแล้วแบบเขาชิลกันยังวะ
โอ้ย จริงแล้วทำไมเราเริ่มเล่นแล้วคือเราแดงทั้งตัวแล้วเอ้ยฮิวฮิวฮิวต้องการฮิว
นางฟ้าก็ขึ้นไปสูงเกินแล้วจะฮิวยังไงเนี่ยแล้วอย่าบอกนะว่าไอ้นี่ก็ฮิวได้
มาหานางฟ้านางสวรรค์ ตัวไหนพี่
มันฮิว
อ้าวมันฮิวให้ตัวนู้นเหรอ
เอา
เรียบร้อย
แล้วประเด็นคือมันฮิวให้ตัวนั้นด้วย
เรามาฝั่งนี้ดีกว่าพี่ชาย มาหาอีกัวน่ายักษ์ดีกว่าไอตัวนี้มันไม่ตีเรานะแต่ว่าเราเก็บขวานไว้ก่อนดีกว่า
อันนี้คือเราหนาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเราหนาว
โอ้โห
เราจะรอดกันแล้วอุ้ยหนาวขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
เดี๋ยว หาไฟเบอร์ทำขวานเอาไม้เราต้องตัดตรงที่เป็นกิ่งใช่ไหม
กูได้ไม้โคตรน้อยอ่ะ ใช่ครับแต่ถ้าจะเอาไม้ stick ก็ต้องตัดไอเนี่ยตัดใบ ใช้มือเปล่าซอยเนี่ยพี่กดชิปได้เลย ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่
เฮ้ย
โอ้ย
มันมาเป่าแป๊ะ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 อะไรเนี่ย
เป่าแต่มันเป่าแต่ โอ้ย
เอา
อุ้ยแรงแรงแรงพี่แรงแต่มันแรงจัดเลย
แล้วเกิดอยู่ด้วยกันด้วยเอา
มาดิผมเติมไวแล้วเว้ยเติมไว
drop แต่หน่อยดิ
อุ้ยอยากได้แต่มีให้ขาปะ
เราไปตรงที่สว่างสว่างตอนนี้ก่อนไหม
นี่พี่ยังไม่ตายเลยนะผมตายเอาตายเอาเลยนะอุ้ยพี่เด็กแว้นตามผมพี่ มันเร่งเครื่องตามมาแล้วพี่
เอาแล้วไง ไม่อยากจะยุ่งกับมันเท่าไหร่เฮ้ย
นี่ไงมีสถานที่ให้เรากบดาน
มีไฟด้วย เฮ้ยเฮ้ยในถ้ำมีถ้ำแบบ
เฮ้ย
นี่แหละบ้านเรา
<laughs>
ตามนั้นคือจบ
มันเป็นบ้านเราใช่มันคือบ้านเรา
<laughs> เราได้บ้านแล้วตอนนี้สวยจัดเดี๋ยวแล้วทำไมมันมีสัญลักษณ์ซาตานวะเนี่ย
นี่ไง มันเป็นพวกไอ้นี่หรือเปล่าข้างลัทธิหรือเปล่าเออว่ะ
คิดอีกที <laughs> คิดดีๆ
จะอยู่ดีไหมนะ
เห็ดนี่มันเอาไปได้หรือเปล่าถ้าเอาไปได้แล้วมันเรืองแสงก็จะเอาไป
แต่เดี๋ยวมันเป็น
เฮ้ยในระหว่างที่เราไม่มีไฟก็เอาเห็ดนี่แหละ
นี่ขุดแม่งให้หมดเลย
แล้ว glowstone นี่เราจะทำเป็นไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยบล็อกแสงเนี่ย
เฮ้ยพี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ดาบได้พี่เอาไหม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 
ดาบไหนดาบธรรมดา
นี่ครับถ้ายังไม่ถึงระดับเหล็กน่าจะใช้ได้หรือเปล่า
อันนี้มันเป็น stone ตรงนี้มีไม้ด้วยอ่ะตัดแม่ง ขโมยทุกอย่าง
สวย <laughs> ขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้า
เอามืดเลยทีนี้ซอมบี้มาแล้วตอนนี้ ดาบ
แข็งไว้พี่แข็งไว้พี่
อ่า อ่า
เฮ้ย
ใช้ได้เลย
สี่ damage 4 6
มาแล้วมาแล้วมาเติมแล้วสวยอุ้ยใช้ได้เลยอย่างงี้ก็สบายแล้วสบายแล้วไอเด็กแว้นอยู่ไหนอ่ะอุ้ยแกะพี่
ตายโอ้โห อะไรล่ะแกะ
โคตรหนาวเลย
โอ้
อุ้ยผมรีบ up skill เลยพี่
เวล3แล้ว
พี่คุณเอาเลเวลก่อนก็ได้เนี่ย
กดบวก
ใช่โอ้พี่เลเวล3แล้วเหรอ
เฮ้ย
มันมีตัวมามีตัวมา
What
โอ้ย
เดี๋ยวเอา
มันตายแล้วพี่
ตายเหมือนกัน เฮ้ย แม่งมายังไง
โอ้ ย
มายังไง
อะไรอ่ะเฮ้ยมันอยากกอดพี่มันอยากกอด อยากกอดหรอ
สัตว์ จะเอาบล็อกไม้แม่งเกิดมาเฉยเลย
นี่ไง
โอ้ตายเลย
อันตรายจริง
แม่งรู้สึกว่าจะยากแล้ว <laughs> เราต้อง มีเตียงไหม เตียงนี้ครับปกติไหมเนี่ย
เตียงครับปกติครับโอ้โหพี่
อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า
มาดูต้นไม้เจ้าแม่เอวาดิพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้นไม้เจ้าแม่เอวาอุ้ย
เอา
นี่โอ้
แม่งมีด้วยเหรอ นึกว่ามันไม่ใส่มา
ไอเราก็ดูวิวกันเพลินเลย
โอ้โหเฮ้ยหัว
อุ้ยได้หัวดีไอซอมบี้ไอโซเกะ
กลายเป็นซอมบี้เลยตอนนี้หรือว่าตรงนั้นมันดีกว่า
แต่ว่ามันน่าจะอันตรายกว่าแล้วพี่นะผมว่าหรือเราจะไปสำรวจตรงนู้นกันแต่ว่าเราต้องมีเตียง save ไว้ก่อนพี่ถ้าไม่งั้นเราจุยแน่เชือกก็คงไม่ค่อยจะได้ใช้แล้วมั้ง ผมว่า
โอ้โหตรงนี้คือ มีถ้ำซะด้วย
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอา
โอ้ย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 พี่
เอาไอ้ตัวนี้ตายก่อน
อีแรงอีแรงอีแรงมันปัดขนใส่พี่
โอ้โหเอาได้มาอยู่ในถ้ำหรือเราจะอยู่ใต้นี้ดีวะ
<laughs> อยู่ตอนนี้ก่อนก็ได้พี่ถ้าเราขึ้นไปน่าจะอีแรงไอ้นกกาก่อยตัวนั้นอะ
เราต้องทำไงนั่นน่ะคลิกขวา
มันตามผม ก็ใช่ครับ
เฮ้ยครับ glowstone ได้ว่ะ
สวยได้จริงวะเนี่ยพี่ไม่ได้จริงว่ะเฮ้ย
ได้จริง
ของแท้
โอ้โหสว่างไปดิค้างคาวนี่เราฆ่าได้ไหมเนี่ยอยากกินเนื้อค้างคาวเป็นโควิด
เฮ้ยโห
เฮ้ยมาอีกแล้ว
พี่ระวังระวังระวัง
ผู้ช่วยขุด
ขุดเหมืองอุ้ย
<laughs> ผู้ช่วยขุด
damage เฉย
แม่งมากันอีกเยอะมากันอีกเยอะ
เอ้ยได้มาสัก อันนี้มันเปิดทางให้เราพี่เปิดทางให้เรา
เสียงอะไรเต็มไปหมด
อุ้ยขุดได้แล้วพี่แต่ว่าของจะใช้ได้ตอนไหนอันนี้ไม่แน่ใจ
ตอนนี้เราเน้นไอ้นี่ก่อนเลย <laughs> เน้น mining ก่อน
โอ้ยโอ้ยพี่
เดี๋ยว เอาตัวอะไรมา
มันมาอีกแล้ว ไอ้มันขุดรูมาเฉยเลยหรือว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ววะ
มันเป็นตัวหินไง
อ๋อ
เหมือนตัวต้นไม้เมื่อกี้ที่แบบว่าไปตัดไม้แล้วมันก็เกิด
เว้ยตัวต้นหญ้านะต้นหญ้าไอ้ต้นไม้อะนะ โอ้ตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ย ตกใจเลยอ่ะนึกว่าแบบจะตายแล้วอ่ะพี่ยังไม่ตายเลยใช่ไหม
อย่างตอนนี้ยังเฮ้ยเราจะได้ที่ขุดเหล็กแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ถ้าไม่อัพก็ใช้ไม่ได้ไง
ตาย ใช่ถ้าเราขุดบล็อกอะไรแล้วบล็อกข้างๆมันขึ้นแบบ
โอ้
นั่นแหละมันจะมีอย่างนี้ขึ้นมา
โห สุโอ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะ
โอ้ยเราจะอยู่ ได้ไหมวะแต่ตรงเนี้ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้หาที่ขึ้นก่อน เอ้ยเหมือนติดเหมือนขาติดอะไรสักอย่าง
ขึ้นมาพี่ มันเหมือนมันล็อกขาใช่ปะ
ฆ่ามัน
ทำไม damage แค่หนึ่งเองอ่ะผมตีมันแค่หนึ่งเองอ่ะ
โอ้ โอ้
เกือบตาย
เฮ้ยได้อะไรมาด้วย Heart Crystal Shard โอ้โห
ดาบเราก็ดีนะ damage 1เองโหระบบฟิสิกส์โคตรดีอะพี่
Mining 5แล้วตอนนี้
สวยก็เป็น farmer เป็นคุณลุงทำฟาร์ม
แต่ตอนนี้คือเหมือนขาหักวิ่งช้ามากตอนนี้แล้วชิปกินน้ำตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับต้องเป็นน้ำที่แบบเป็นน้ำบล็อกอะพี่เนี่ยอุ้ยพี่นางฟ้าเรามานางฟ้าเรามา
โอ้นางฟ้า
สวัสดีครับ
แต่ว่าตรงนู้นไม่น่าจะใช่นางฟ้านะตรงนั้นนะ
<laughs> ไอตรงนู้นที่มันไอเนี่ยไอตัวกุ้งอะ
ฮิวหน่อยครับ
อ้าวนางฟ้าหาย
ยังไงมันมาหาอ๋อมันตามคนเจ็บเหรอ
อุ้ยน่ารักมากเลยพี่
ฮิวหน่อยจ้าฮิวหน่อยจ้า
ขังไหมขังไหมขังไหม
ต้องขังละจังหวะนี้รู้ว่าขังมันไว้ข้างบน
พี่
ไม่ได้อีก
ขังได้นะเอ้ยแต่ว่าถ้าขังแล้วเราออกเกมเข้าใหม่มันจะหายไหมอะ
นั่นเด
แต่ว่าเราใช้เชือกอะมันจะได้ไหมน่าสนน่าสนเอาเชือกมาคาบอะ
ลองดู
เดี๋ยวลองออกไปหาดูก่อน
ฝนตกซะด้วย
ผมไม่ไปละพี่ผมไม่ไปละผมไม่ไปละผมไม่ไปละ โอ้โห creeper creeper โอ้ยผมโดนผมโดน โอ้ยผมโดนโอ้ยผมโดนอะไรอะโอ้ย
creeper ช่วยหน่อยระเบิดใส่มันด้วย
โดนอะไรก็ไม่รู้โอ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแมงมุมอ่อนว่ะเฮ้ยผีผี ผีผี
ผีหลอกวิญญาณร้อน
โอ้มืด มืด
มันสูงเกินอ่ะมันอยู่สูงเกินอ่ะพี่
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เราลงไปเราลงไปก่อน
โอ้โดน skill มาแล้วมองไม่เห็นมันอยู่ไหนวะ
นี่ไงแมงมุมแมงมุมมันตีแรงไหมพี่
โอ้ไม่แรงแต่ว่ามันเป็น skill แบบ
โอ้ยไม่โดนว่ะ นี่ไงตาย
สักทีเถอะเอ้ยนี่ดูดิได้อะไรอ่ะ
พี่ ตอบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เก็บแม่งตอนนี้เราต้องคงต้องเข้าบ้านแล้วแหละ นางฟ้าลงมาไม่ต้องขึ้นไป เอา
creeper ระเบิดใช่ไหมพี่
ไหนอยู่ไหนละ
มีสิงโตอยู่ใต้บ้านเรา
มีเนี่ย
ใช่ครับ อาจารย์
เดี๋ยวโอ้ เฮ้ย
โคตรดุอ่ะโคตรดุอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยแต่ damage
เราตีมันเข้าแค่หนึ่งเองอ่ะ
อ่อนๆ damage อ่อนๆ damage อ่อนๆ
ตีมันเข้าแค่หนึ่ง
damage อ่อนๆ
งั้นเราอย่าไปเกงเราอย่าไปเกงสวย
โอ้อ่อนเกินอ่อนเกิน
แม่งโหมาจากไหนวะเนี่ย
นางฟ้าก็หนีเราไปอีก
จริงไม่มีใครรักเราเลยอะพี่ เราไปสำรวจตรงนู้นกันไหมพี่ไอตรงต้นไม้เอวา
ถ้าแบบว่ามันพอๆกับที่เนี้ยเราก็อยู่นู่นเลยดีกว่า
ใช่ใช่แต่ว่า Fear Night Fall นี่คือแบบผมเห็นต้นไม้ใหญ่พอผมไปหานี่คือแบบบรรลัยเลยตอนนั้นอะมีแต่ปาร์ตี้อะเขาจัดปาร์ตี้กันบ่อย
<laughs> ลองไปดู
โอ้มีหมู่บ้านด้วย
โอ้
มันไม่เชิงหมู่บ้าน เรียกว่าบ้านร้างดีกว่า
มีไดโนเสาร์ด้วย เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
สเกล
โดนอะไรพี่อุ้ย กับ creeper
มีทุกอย่าง
เอ๊ะแล้วทำไมจุดฮอตเร็วจัง
มันเป็นอันที่แบบว่าจุดไว้แล้วอะ
อ๋อ ลองหลังให้พี่ <laughs> โอ้ยต้นไม้เราเสียโฉมแล้วพี่
โอ้โห สรุปแล้ว ไม่มีที่อยู่จริงๆสักที่ย้ายไปเรื่อยนะตอนนี้
เห็นตรงไหนสวยเราไปหมดพี่
ยังไงดีกับที่นี่
อะไรร้องอะไรเฮ้ย
ตรงนั้นมีปราสาทอะไรอะนางฟ้าไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
มังกรหรือเปล่า อ๋อ นางฟ้า
ถ้าเราตีนางฟ้านี่เราจะ
มันจะตีเราแล้วเราจะติดพิษ
เฮ้ยนี่ไงม้า เอาม้าไปขี่ เฮ้ยทางเข้าอะไรเนี่ย
อ้าว
ไปแล้ว ไม่กลัวด้วยลงมาด้วยนั่นนะตอนนี้ลงมาในรูแล้วตอนนี้ ในปราสาท
เอ๊ะรูไหนอะ
เฮ้ย
นี่อะพี่ผมเปิดก่อนเลยอะ
นี่มันเหมือง เราเอานี่เป็นบ้านก็ได้เนี่ย
ได้
ต่อหลังคาแล้วข้างล่างนี้ก็เป็นเหมืองของเรา
เราจะมีบ้านหลายที่เลยพี่ตอนนี้
<laughs>
ไปเพื่อน ออกไป นี่บ้านข้านะเว้ย เฮ้ยโห creeper อะไรถึกจังวะ
โอ้
โอ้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 
มาอีกแล้วขุด
ข้างหลังก็มี creeper นะพี่
อยู่ดีๆขุดอยู่ดีๆมาอีกแล้ว
สวยข้างหลังมี creeper เดี๋ยวผมไปจัดการให้อุ้ยกล้องพี่
โอ้โห ล็อกว่า
เหลือต้องมีปุ่มต้องมีปุ่มปะกระทุบเลยอ๋อ
ทุบจบ
ทุบได้อู้แล้วดาบเหล็กพี่
ดาบเหล็กแต่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เวน
ไหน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  backpack กำลังมา backpack กำลังมา นี่ไงพี่ต้องตะโกน backpack
Backpack
ผมว่าเราอาจจะต้องกลับบ้าน
หมายถึงบ้านแรก <laughs> กลับ
ใช่เพราะว่าเหล็กเราอยู่นู่นหมดเลยอ่ะสวย
ไม่
ดึบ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 
โอ้โหสูงชิบหาย
ลองไปหานางฟ้าอย่างด่วนเลยอ่ะ สวัสดีครับไม่เอาตัวอะไรมาดักรอไม่เอานะ อ้าวประตูหายอ๋อยังอยู่นางฟ้านี่ไง
หิวหน่อย
เฮ้ยนางฟ้ายังอยู่
โอ้โหแล้วดูต้นไม้ตอนกลางคืนคือโคตรสวย อ๋อหิว
ปั๊บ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 
หิวหน่อย
ฮัลโหลเห็นคนเจ็บไหม
หิว หิวไม่ถึง นางฟ้าคิดยังไงกับการสร้างบ้านบนต้นไม้ต้นนี้
ก็ได้อยู่นะสูงๆอย่างเงี้ย
แต่น่าจะไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆเฮ้ยอะไรอะไรอะไรทำไมมันมีแสง
โอ้โอ้โอ้ อะไรวะนะอะไรวะนะต่อย แม่งเลย
creeper shiny creeper shiny
เอาปืนบอลมาพี่จับแม่งเลย
แมงมุมก็มาไอเป่าแต่แต๊ดมาเฮ้ยไปละ
เป่าแต่มาไม่เอานะ
ทำไม โอ้โห EP อย่างเยอะเก็บ ไปละกลับบ้านละ ไม่สนใจ
ผมฆ่าเป่าแต่ผมฆ่าเป่าแต่แล้วพี่เมื่อกี้ผมตี creeper ไทนี่อ่ะได้กางเกงมากางเกง
ยังไง
enchant
เออว่ะแสดงว่าไอตัวที่แบบมันขึ้นสถานะเมื่อกี้น่าจะมีของดี
ใช่จะปิดคลิปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ปิดเลย
เฮ้ย มีตัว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 เฮ้ยพี่
เฮ้ย
creeper creeper creeper
เดี๋ยว
creeper
โอ้โห
<laughs>
แล้วกด F5 อยู่ถอยหลังเฉยเมื่อกี้
พี่มีตัวมาพี่ไม่ได้ปิดคลิปแล้ววะ
<laughs> เดี๋ยว โอ้ย ตรงนี้มันเป็นสาวกซาตานสินะ
ทั้งตอนเปิดคลิปทั้งตอนปิดคลิปเลยนะโอเค
อ่อน เหนื่อยจัดอะบอกเลย